วันนี้เราจะทำผัด หมึกกระดองไข่แดงเค็มจ้า เครื่องปรุงของเราก็จะมี หมึกกระดองหั่น แล้วก็จะมีพริกเผา น้ำเปล่า ต้นหอม น้ำมันหอย กระเทียม พริกแดงซอย ไข่แดงเค็ม น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรสนิดหน่อยตามชอบจ้า เดี๋ยวเรามาดู วิธีทำวิธีผัดกันเลยจ้า ตั้งไฟใส่น้ำมันจ้า ใส่น้ำมันนิดนึง กระเทียมจ้ะ กระเทียมสับ จ้า ผัดผัดกระเทียมให้หอมก่อนเออ ใส่หมึกลงไปจ้า กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ ใส่หมึกลงไปเลยจ้ะหมึกกระดองที่เราหั่นนะจ๊ะ สูตรนี้เป็น สูตร หมึกกระดอง ไข่แดงเค็มนะจ๊ะไม่ใช่ไข่เค็มทั้งหมดเป็นไข่แดงเค็ม เราใช้หมึกกระดองหั่นจ้ะวันนี้ มันจะมีอีกสูตรอีกสองก็จะเป็นไข่ ปลาหมึกหมึกผัดไข่เค็ม อันนั้นจะใช้ปลาหมึกอีกปลาหมึกกล้วย แล้วก็ใช้ไข่เค็มทั้งทั้งใบเลยจ้ะทั้งลูกเลยทั้งไข่ขาวไข่แดง อันนี้เราใช้หมึกกระดองแล้วก็ใช้แค่เฉพาะไข่แดงเค็มจ้ะ อันนี้เรา มาปรุงไข่แดงเค็มก่อน อันนี้คือไข่แดงเค็มที่เรา ตอกไว้แล้ว เราก็บดบด บดบดให้ละเอียดจ้ะให้แหลกแหลก ใส่น้ำเปล่าจ้ะ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน เราจะผัดจานเล็กๆจานเท่ากับ ที่เขาสั่งตามร้านอาหารจ้ะ ได้หนึ่งจาน ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยช้อนชานะจ๊ะ น้ำปลาจ้าหนึ่งช้อน น้ำมันหอยจ้า หนึ่งช้อน น้ำพริกเผาจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ใส่สีเข้มๆหน่อยจ้ะวันนี้ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป นี่ที่เราผัดกระเทียมกับหมึกไว้แล้วเนาะ ผัดให้หอม ผัดกระเทียมให้หอม แล้วก็ พอเหลืองหน่อยๆเราก็ใส่หมึกลงไปจ้ะ พอหมึกเราสุก หมึกสุกค่ะ นี่เลย ใส่ตรงไข่ แดงเค็มที่เราปรุงไว้แล้ว ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดผัดผัด เบาไฟหน่อยจ้ะ พริกแดง พริกแดง พริกสีหั่นสวยๆจ้ะ ซิมเบิงซิมเบิง ใส่ต้นหอมปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ สุกแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้ แม่ตุ๊กทำ หมึกกระดองไข่แดงเค็มจ้ะ หมึกกระดองผัดไข่แดงเค็ม กินกับข้าวสวย มีวิธีทำในคลิปนะจ๊ะ ไม่ใช่สูตรหมึกผัดไข่เค็มนะคะ นี่เป็นหมึกกระดองผัดไข่แดงเค็ม สูตรแม่ตุ๊กจ้า ไข่แดงแม่ตุ๊กทำเองจ้ะ ไข่เค็ม ไข่แดงเค็มแม่ตุ๊กทำเองจ้ะ มีคลิป สูตรทำไข่แดงเค็ม แล้วก็สูตรไข่เค็ม ไว้ด้วย คอยติดตามชมกันนะคะ นี่จ้ะ หมึกกับข้าวสวย เวลาเราจะไปเที่ยวถึงเวลาที่เราไปเที่ยวตามชายทะเลหาด ชอบไปสั่งกินจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำหมึกผัดไข่เค็ม อีกสูตรนึงให้ดูจ้ะ เดี๋ยวเอาสูตรนั้นมาฝากกันอีกจ้า สูตรนี้เป็นสูตรไข่แดงเค็ม แล้วเป็นไข่แดงเค็มกับไข่เค็มที่แม่ตุ๊กทำเองนะจ๊ะ กลมกล่อมจ้ะ มันมัน มันไข่แดง หมึกกระดองผัดไข่แดงเค็มพี่น้อง แม่ตุ๊กเห็นมาฝากพี่น้องกัน อยากกินจ้ะพอดีมีหมึกกระดอง แล้วแม่ตุ๊กทำไข่เค็มไว้อยู่แล้วจ้า ก็เลยเอามาผัดให้พี่น้องดูกัน เอามากินอวดพี่พี่น้อง <laughs> เอาเมนูมาฝากกันจ้า กินกับข้าวสวยนะคะเมนูนี้อร่อยเวลาไปเที่ยวทะเลนะพี่น้องเนาะ ไปกับครอบครัวหรือไปกับหมู่พวก ไปนั่งร้านอาหาร เต็นท์นะจ๊ะ เป็นผ้าใบตามริมหาดนะก็ชอบสั่งเมนูนี้แหละมากินกัน หมึกกระดองผัดไข่แดงเค็ม อ่ะพี่น้องอร่อยอร่อยเมื่อเช้าก็กินไปคาบนึงเยอะเหมือนกันมาทำไอ้หมึกกระดองผัดไข่แดงเค็มกินอีกพี่น้องอืมจ้า วันนี้ก็แม่ตุ๊กก็เอาเมนูหมึกกระดองผัดไข่แดงเค็มมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่น้องป้องปายกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้จ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ เมนูหน้าแม่ตุ๊กจะเอาเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกบ้าง เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ